สวัสดีครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับ อัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ เป็นรุ่นคิดนะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ใบมีดคันล่างนะครับ พร้อมกาดแล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ ขนาด สองสองศูนย์ จี เอ นะครับ ตราช้างนะครับ คันนี้เก็บงานนะครับ
Dispatches from the French, ashes floating on the wind with ashes on our singed wings.
ชุดสี ใบมีดด้านหน้านะครับ ให้ใหม่ นะครับ นอกนั้นสี ฝากระโปรง
Icarus with ridiculous grins.
สีเครื่องยนต์ สี ด้านท้ายสีเดิมนะครับ
On the river Styx, seeking where the sickness begins.
ใครที่ต้องการหาคูโบต้า
We got the spin.
เอ็ม ยูสี่เก้าศูนย์
The past is a shadow, the future cast.
สอง นะครับ คันนี้จดทะเบียน
The present lasts forever, but
ปี หกสาม นั่นเองนะครับสภาพ
fast. Whistle past the tombstones, looking for that loophole.
สวยๆนะ ครับยางดีสี่เส้นเลยครับ
Trying to keep time from turning our souls to fool's gold.
ลงนา นี่เหมาะมากนะครับ
Jacques Cousteau mixed with Jean-Jacques Rousseau. Got so deep we ended up high.
อ่า เอ็มยู สี่เก้านะครับ ลงนาก็ได้นะครับลูกค้า
Now who knows where we headed next?
ไว้ปั่นนา
Got a predilection for paradox.
นะครับนี่ครับ ยางโอตานิ
Get open, bumping Pandora's box set.
สี่เส้นนะครับ
My folks dance out of lockstep from most.
เก็บงานแค่สีใบ มีดด้านหน้านะ ครับ
Hear a different drummer and bounce like checks from the broke.
สีฝากระโปรง ก็สีสันเดิมๆนะครับ
Telescope eyes with kaleidoscope thoughts.
ลูกค้าที่ สนใจนะครับ อยาก ได้ เอ็มยู
Contact the other side and walk the tightrope across.
สี่ เก้าศูนย์สอง นะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าที่ต้องการอยากได้นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า คันนี้นะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ มีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทนะครับ ใครที่ต้องการหา เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ครับ
Escape the spider webs inside our heads.
รีบจัดเลย ครับสภาพสวยๆนะครับ
Sidestep the bogey on our six like some fighter jets.
สีสัน ปิ๊งๆนะ ครับ
It's just a minor threat, it's not the I R S.
คันนี้
Wild West showdown, sound clash, keep the styles fresh.
หรือ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ผานพรวนก็ได้นะครับ
Never too late, intruders at the gate. Turns out the enemy was us, just trying to communicate.
สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับผม